สบายดีสวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ อยู่ที่บ้านน้องตุ๊กตาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สปปลาวนะคะ อยู่ที่เมืองลองซานค่ะ คือหลายๆคนเอาไว้อยากให้น้องตุ๊กตารีวิวบ้านให้ทุกคนได้มื้อนี้เป็นมื้อบรรยากาศที่แบบว่าโคตรดีเลย ก็เลยสิมารีวิวบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งว่า อันนี้แหละคือบ้านเกิดเมืองนอนของน้องตุ๊กตาเอง แต่ว่าน้องตุ๊กตาบ่เคยพาคนไทยคนไหนมาเลย และน้องตุ๊กตาอยากสิบอกว่า ถ้าทุกคนได้มีโอกาสมาเป็นเขยบ้านนี้ ทุกคนมักบรรยากาศแบบนี้บ่ บอกก่อนเลยว่าถ้าไผ่เป็นเขยบ้านนี้ ทุกคนจะได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ตลอดเลย แล้วมันจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าอิ่มใจสุดๆเลย เป็นไงทุกคนดีบ่ นั่นแหละ คือน้องตุ๊กตาสิบอกเลยว่า ถ้าไผ่ที่มาเป็นเขยบ้านเนี่ยทุกคน สิ่งที่แบบทุกคนจะได้พบจะเห็นนะทุกคนมา ทุกคนจะได้วิวบรรยากาศเนาะ ทุกคนจะได้วิวบรรยากาศ ไผ่ที่แบบว่าเป็นเขยลองซานนี่สิบอกเลยว่า จะได้เจอกับวิวบรรยากาศแบบนี้ วิวบรรยากาศดีดีเลยทุกคน แล้วก็มีลม อากาศอยู่บ้านช่วงนี้อะทุกคน คือมันคือต้น ปลายฝนต้นหนาวแม่นบ่เนาะ อากาศก็เริ่มแบบเย็นๆแน่เนาะ พอเราตุ๊กตาอ้อมรอบด้วยภูเขาแน่ มันก็เย็นไวเย็นง่ายสินะทุกคน แล้ว มันก็อิงตามมันก็แบบไหลตามไปช่วงฤดูเลย แล้วอีกอย่างที่สำคัญนั้นก็คือว่า บ้านน้องตุ๊กตาอ้อมรอบด้วยภูเขา นั่นน่ะ อันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านข้างเด้อ อันนี้ด้านข้างเฮือน อันนี้ก็ภูเขา ข้างพุ้นฝั่งเฮือนไอ้อูกับภูเขา ด้านหน้าไปพุ้นก็สิแบบเป็นร่องอะไร ฝั่งนี้ก็ภูเขาหมดเลย เวลาที่น้องตุ๊กตาตื่นมาทุกคนมาเวลาถ้าไผแบบมานอนอยู่เฮือนน้องตุ๊กตาบ่ ตื่นเช้ามามาแล่น <coughs> มาแล่นออกกำลังกายทุกคน แต่ว่าย่านอย่างเดียว บ่ได้ย่านรถต่ำ ย่านหมากัดหลายก่อน เพราะว่าแต่ละเฮือนเขาเจ้าเลี้ยงหมา แหละคือเฮือนน้องตุ๊กตาก็เลี้ยงหมา ถ้าตอนเช้าทุกคนมาได้ออกกำลังกายบอกเลยว่า อันนี้นะคือแบบว่าฮับจบในที่เดียว คือทุกคนสามารถได้ออกกำลังกายได้เลย นั่นแหละ เพราะว่าบรรยากาศมันดีทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นตอนเช้าๆเนี่ยทุกคน ไผที่ฮักสุขภาพนี่ฮับฮองได้เลย แต่น้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่า ถ้าสมมุติว่าทุกคนมาเที่ยว น้องตุ๊กตาก็คิดอยู่เด้ว่า แบบทุกคนสิมักบรรยากาศคือบ้านน้องตุ๊กตาบ่ เพราะว่าเฮาอยู่ชนบทหั้นนะทุกคน แบบเฮาก็อยู่บ้านนอก ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลจากตัวเมือง คือน้องตุ๊กตาห่างไกลจากตัวเมือง ห่างไกลจากความเจริญ คือจากเวียงจันทน์มาบ้านน้องตุ๊กตานะ ก็ใช้เวลาตั้งว่า 4 ชั่วโมงพุ้นเด้อทุกคน โดนๆ ได้ อันถ้าแบบว่า ถ้าหากว่าเป็นรถส่วนตัวเฮาก็สิได้ 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นรถโดยสารก็ 3-4 ชั่วโมง เพราะว่าหยังบ่ มันโดน เพราะว่าเพิ่นจอดแวะหลายหม่อง แล้วก็รถมันช้า เพราะว่าบรรทุกหลายคน แล้ว เขาจะทุกคนมาเที่ยวบ้านน้องตุ๊กตา ทุกคนก็จะได้กินอาหารบ้านๆนั่นนู่นนี่ต่างๆ อันนี้แหละทุกคนบ้านเกิดเมืองนอนของน้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาใหญ่มากับธรรมชาติแบบนี้ แล้วทุกคนบ่ต้องแปลกใจว่าเวลาที่น้องตุ๊กตาไปไทยเป็นอย่างต้องแบบดีใจทุกอย่าง เพราะว่าตอนที่อยู่ลาวอยู่แบบนี้เลย แบบนี้เลยแบบบ้านเฮาประมาณนี้แล้ว แล้วพอแบบว่าเฮาไปอยู่ไทยอะนะทุกคน มันเห็นอีหยังหลายๆอย่างคือแบบบ้านเฮาบ่มี ทุกคนเข้าใจบอกว่าบ้านเฮาบ่มีเพราะบ้านเฮาอะน่ะห่างไกลจากความเจริญคือบ้านน้องตุ๊กตาแบบบ่ได้มีตึกสูงๆแบบว่าบ่ได้มีคนหลายๆบ่ได้มีรถหลายๆแบบบ่ได้เห็นไผมาท่องเที่ยว แต่ว่าพอเราไปไทยไปเห็นอีหยังหลายๆอย่างมันแปลกหูแปลกตาแปลกใจกันเลยเกิดความตื่นเต้นก็เลยแบบตื่นเต้นแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะแต่ละคนก็แบบต่างกันไปอะนะนั่นแหละ แล้วเวลาที่น้องตุ๊กตาแบบไปไทยตื่นเต้นหลายอย่าง แต่ถ้าทุกคนมาบ้านน้องตุ๊กตาทุกคนจะได้แบบธรรมชาติ ทุกคนอาจจะไปตื่นเต้นแต่ทุกคนจะได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ แบบนี้ แต่ว่าน้องตุ๊กตาเอาลงหลายช่องทางไอ้คนน้องตุ๊กตาก็เอาลงทางแอปฟ้าแน่นอนแล้วก็ลงทาง YouTube แน่แล้วก็ TikTok อย่างเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนไปติดตามทั้ง3ช่องทางนี้เนี่ยทุกคนเนาะเพราะว่าการที่น้องตุ๊กตาเอาลงน้องตุ๊กตาก็จะได้แบบโปรโมทธรรมชาติบ้านเราไปพร้อมนี่งามทุกคนเนาะแถมวัดก็อยู่ไกลๆอันอยู่ฝั่งก่อนที่เราสิขึ้นภูเขานี้ได้น่ะเราจะต้องได้ข้ามแม่น้ำสานก่อนเพราะมันมีแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งที่แบบว่าอยู่หมองนี้น่ะแต่ว่าเราสามารถย่างข้ามได้เพราะว่ามันบ่ได้เลิกปานนั้นเนาะมันจะมีม่องเลิกม่องตื้นหั้นนะทุกคน อันนี้น่ะบ่แน่ใจว่าเอิ้นภูยมบ่ภูยมบอกว่าเออนั่นแหละคิดว่านะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าภูยม ซึ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอหย่างใส่ตามปกติแหละทุกคนก็แบบมีคนไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอหย่างต่างๆ แต่ว่าก่อนสิข้ามไปเฮาก่อนที่เฮาสิข้ามมันน่ะเราจะต้องแบบข้ามแม่น้ำก่อนแล้วจังปีนขึ้นภูได้ แล้วทุกคนเชื่อบอกว่าอยู่เทิงภูนะสัตว์ป่าโคตรหลายเลยทุกคนหลายขนาดคนลาวเป็นคนที่ล่าสัตว์แมนและคนอยู่ลาวเขาเจ้าก็ล่าสัตว์คือกันไหนแต่โอ๊ะอุ้ยน้ำปัก ขนาดว่าคนลาวแบบเขาเจ้าแบบล่าสัตว์คือกันได้นี่ทุกคน แต่ว่าสัตว์ป่าก็หลายแล้วบ้านเฮาก็หากินตามธรรมชาติสินะหาปูหาปลาหากุ้งหาหอย แล้วก็แบบหาพืชผักนานาอย่างต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านน้องตุ๊กตา อันนี้ฝนสิตกอะไรนี่เพราะว่าฟ้าฮ้องทึมๆอยู่อ๋อเห็นได้ยินเสียงบ่เดี๋ยวต้องเก็บผ้ากู้ผ้าอู้ฝนตกแล้วอีนี่ได้ฝนตกอะไรนี่เขาต้องยกอันนี้วะทุกคนท้าน้องตุ๊กตาแบบนึงเด้อแล้วน้องตุ๊กตาไปยกอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งว่าน้องตุ๊กตาสิยกไงนี่น้องตุ๊กตาต้องยกอันนี้มา เขาห่มไว้ป้าคือสิมาเก่งแค่ตุ๊กตามาโซ skill กันอยู่ผู้ชายก็จนแพ้อะยกไปไว้ใส่ บ่ต้องท่าให้ไผช่วยฝนมันจิตก เพราะว่าเฮา handsome มาก เพราะว่าเฮา handsome แฮง เอ้ยเพราะว่าไปพอไปรอเฮา strong แฮง พอเหอะหนัก อ่ะไปเก็บไป ฝนตกแล้ว อู้ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกมาแต่เทิงพุ่นน่ะ พุ่น ฝนตกมาแต่เทิงพุ่นน่ะ คูก้า อันนี้คูก้า ลูกชายฮักของเขาเอง ตอนยังน้อยน่ะเป็นตาสร้างตาสร้างได้คูก้าน่ะเนาะคูก้าเนาะ <laughs> โล่แท้ว่ากินข้าวแล้วว่ะ ยังรอคือเก้าเนาะคูก้านะลูกเนาะเนาะลูกยังรอคือเก้าเนาะพี่ฮอดเด้พี่ฮอดไอจุกบอก พี่ฮอดบอก มันใหญ่ละเด้สุเอ้ยมันใหญ่ละเด้เป็นบ้าละเด้นี่นะเป็นบ้าละเด้ นวดนวด เลยทุกคน ขี้ข้านคือกันเลยเนาะ เฮานี่ขี้ข้านคือกันเลยเนาะ บอกคูก้าลูกคุณรอดแท้บอก ลูกกินข้าวกับยังลูกคุณรอดแท้ ฮะ ลูกคุณรอดแท้บอกเฮ้ย อ่ะรับตารับตาไป พ่อสมศักดิ์ไปนาทุกคนพ่อสมศักดิ์เราไปนาเรายังบ่ทันมาเฮือนปานนี้ พ่อสมศักดิ์ปกติเราอยู่ไร่อยู่นาแหละเราพ่อสมอีพ่อเราสิกลับมาเฮือนกะตอนประมาณ ตอนแลงๆพ่อก็สิกลับมากินข้าวอยู่เฮือนแล้วพ่อก็จะกลับไปนอนอยู่สวนเพราะว่าต้องนอนเฝ้าสวนเพราะว่าบ่ซั้นน่ะ คนเขาจะสิมาลักขี้ยางพ่อก็ต้องไปนอนเฝ้าสวนแล้วก็ ตื่นพ่อก็ต้องตื่นแต่เช้าแน่แบบมากรีดยางเสียทุกคนพ่อต้องตื่นแต่เช้ามากรีดยางแล้ว แม่หลังจากตื่นเช้ามาแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอย่างละก็ไปอันนั้นไปยอดยางช่วยพ่อสินะ ไทเกอร์ก็ไปโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ไทเกอร์เด็กน้อยไปโรงเรียนทุกคนวันเสาร์เอ้ยวันจันทร์หาวันศุกร์มีแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิได้อยู่กับน้องไทเกอร์ นี่แหละทุกคนมื้ออื่น เราก็ได้อยู่กับไทเกอร์บดมือโอ้สิได้ลิงกับน้องแล้วเด้อดีใจ ดีใจแฮงฝนตกอันนี้ มันสิตกแฮงบ่จักดีแต่ว่าพวกเพิ่นคิดอย่างแล้วเพราะว่าปกติอีพ่ออีแม่อย่างเพิ่นคิดอย่างตอนเช้าอยู่แล้วนะทุกคนเพิ่นคิดอย่างตอนเช้าอยู่แล้วแล้วก็เลยแบบบ่มีปัญหากับตอนนี้เลย อ๋อ ฝนตกแล้ว อ๋ออยากแล่นตากฝนเด้คือสิมีแฮง น้องคุก้าน้องแล่นตากฝนปะ น้องคุก้าคุก้า คุก้าเอ้ยแล่นตากฝนปะไปปะลุกขึ้นไหม ไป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 ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นแล่นตากฝนปะ ลุกขึ้นไหม ลุกขึ้นไปแล่นลุกขึ้นแล่นตากฝน ลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้น ลุกขึ้น คุก้านะคุก้าขี้ข้านะเล่นน้ำมันเนาะ เบิ่งดูมีตัวเฮ็บตัวยังจัดจัดตัวนี้ เออพี่นาซอกให้ตลอดเลยที่บอกเออพี่นาให้ตลอดเลย เออพี่นาอาบน้ำให้ตลอดเลยเนาะเนาะ นี่เด้ว่าบ่มี แม่นบ่นี่ฮึ แม่นว่าเอ้ยเบิ่งบ่เป็นนะโอ้บ่แม่นเอ้ยพี่นาเบิ่งให้ตลอดเนาะ เนาะเอ้ยพี่นาเบิ่งให้ตลอดเนาะมากไปแล้ว ไปขอให้ อู้ฝน นึกว่าสิตกแหง ตกปุดเดียวหนึ่ง นี่ฝนตกปุดเดียวเลยทุกคน มันก็ตกปุดเดียวว่ะ มันตกปุดเดียวเลยนี่ อันนี้ด้านหลังเฮือน อันนี้ด้านหลังเฮือน จะอีแม่ปลูกหยังเนี่ยโบดิ ปลูกมะเขือ มีมะเขือน้อยหนึ่งอู้มะเขือนี่นะไปเฮ็ดยำใส่ผักนอกมันแซ่บแซ่บเลย ฝนตก อันนี้น้องตุ๊กตา <laughs> คือเป็นแนวนั้น เอามันคือเป็นแนวนั้น เอ้า ตาหัวแท้ โอ้ยหากก็เคยเห็นเจ้าของเป็นแนวนี้ก็มี โอ้บรรยากาศดีแท้ อันนี้ด้านหลังเฮือน ต้นมะเพ็ดนี่ แต่แซ่บด้วยนี่ เดี๋ยวเราล้างมือก่อนเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวเราจับบักคูก้ามาบักคูก้ามันลิ้นเปื้อน บักคูก้ามันลิ้นเปื้อนเราต้องล้างมือก่อน น้ำทรงน้ำสางเขาใส่น้ำสางไงทุกคน ส่วนหลายอยู่เมืองเขานี่เขาจะเคาะขุดบ่อน้ำบ่อน้ำสางสินะเขาจะขุดน้ำสางแล้วก็ ใส่น้ำประปาเอ้ยไม่ได้ใส่น้ำประปาใส่น้ำมาดะ เจาะบาดาล เจาะบางคนก็เจาะประปาใส่แบบเป็นน้ำมันนั้น แล้วแต่ใครแบบ ที่ไหนก็ได้ให้ตัวเองมีน้ำ ฝนตกเสาละคือตกน้อยเดียวแท้ฝนตกขี้คานแน่นี่เขาเอิ้นว่าฝนตกขี้คาน ตกก๋วยเตี๋ยวหนึ่งคือแบบเห็นบ่อุตส่าห์ไปกู้เครื่องยกโซนั่นแล้วฝนเสาตกซ้ำป้า แต่น่ายเนาะฝนนี่แหม ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศอยู่บ้านเมืองเฮากับประมาณนี้อะทุกคนเนาะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กัน ฝนมันก็แห้งอยู่เด้แต่ว่าอยากแล่นตากฝนแห้งแต่ว่าบ่คุกก้าบ่แล่นน้ำบ่มีไผแล่นเป็นหมู่อยากแล่นอาบน้ำฝนแต่ว่าฝนมันค่อยโพดแล้วก็คูก้าบ่ลุกคูก้าบ่ไปนำ เอ้ยมีนาก็บ่ได้เอ้ยมีนาก็นอนพักผ่อนเอ้ยอีแม่ก็นอนพักผ่อนอยู่ ก็เลยมีแต่น้องตุ๊กตากับคูก้าไทเกอร์ก็บ่อยู่ค่ะไทเกอร์อยู่ในสวนน้องไปแล่นนำแล้วนี่คิดฮอดไทเกอร์น่ะเดี๋ยวตอนแรกตอนนั้นสิไปหาออโต้บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นบ่เดี๋ยวไปหาออโต้เนาะทุกคนเนาะหาน้องออโต้ คิดฮอดออโต้ อุตส่าห์ซื้อเครื่องนุ่งตอนเด็กน้อยมีอันน้องตุ๊กตาซื้อชุดเด็กน้อยอ่ะทุกคน <laughs> ซื้ออันเสื้ออชุดออโต้สองชุดแล้วก็ซื้อให้เบอร์ดี้กับไทเกอร์คนละชุดซื้อคือกันเลยอ้ายกับน้องอะนะไทเกอร์กับเบอร์ดี้อะนะเพราะว่าคันซื้อให้บ่คือกันอะนะเดี๋ยวเขาจะสิให้เขาจะญาติกันว่าเอ้ยไอ้เบอร์ดี้คือได้ตัวงามไทเกอร์ได้ตัวบ่งามสินะก็เลยซื้อคือกันมาเลยแล้วก็ซื้อให้น้องออโต้นำออโต้นี่แบบให้เป็นตาซางอยากไปอุ้มน้องคิดฮอดน้องละ ทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวไปแบบ ให้ธุระเตะให้มันแล้วกันซะ เสียดายบ่ได้ตากฝนฝนมันค่อยโพด เพราะว่าตอนนี้เข้าก็ยังพอเป็นเกี่ยวเพราะว่าตอนนั้นถึงน้ำท่วมมานะเอาคุก้ามานี่ไหมมานี่ไหมมานี่ไหม ไอ้ยังกินน้ำมาอะ กินน้ำมา ไว้ ครูก้าบอกฉันไม่ได้มากินน้ำ เขายังบ่ทันเป็นเกี่ยวเทื่อเพราะว่ามันถึงน้ำท่วมไปตอนนั้นมันก็ยังบ่ทันเป็นเกี่ยวนะทุกคน เดี๋ยวต้องทาอีกประมาณพู้นแหละอีกเดือนหนึงพู้นว่าจะ อีกเดือนหนึงพู้นแหละจะสิเป็นเกี่ยว อีกเดือนหนึงพู้นจะสิเป็นเกี่ยวเขาหั่นไปเดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนทุกคนฝนก็ตกตกย่อยๆอยู่นี่แหละจักสิตกแฮงก็บ่ตกเนาะอยากให้มันตกตอนนี้ก็ตกซะมันสิได้อากาศเย็นๆเพราะมันอบอ้าวเวลาแบบฝนจังซี่นะมันเอา โตกระป๋อมเอ้ย โตหยังวะบ่แม่นโตขี้เจียม โตโกะจิงโกะ จิงโกะโตโกะอิหยังวะ <laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย โอ้ บาดมือ